วันนี้เรามาดูฮวงจุ้ยบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ ยุค 8 หน้าบ้านได้ 86 องศา หลังบ้านคิง 266 องศา ข่วยหน้าบ้านได้ข่วยภูเขา 3 ข่วยน้ำ 4 หลังบ้านได้ข่วยภูเขา 8 ข่วยน้ำ 8 เรามาดูผังนี้กันเมื่อเราเข้าสู่ผังดาว 9 ยุค ก็จะเห็นว่าข่วย 3 และ 4 อยู่หน้าบ้าน ข่วย 8 8 อยู่หลังบ้าน เราไปดูกันที่เบญจภูตินำโชคนะครับ ว่าเป็นยังไง เบญจภูตินำโชคเป็นวิชาขั้นสูงของสถาบันนะครับ ถ้าเราจะเจริญก้าวหน้า เลข 5 ที่อยู่องศาที่ 105 องศา จะเป็นดาวเบญจภูติน้ำเข้าแล้วเจริญรุ่งเรือง ถ้าน้ำออกแล้วจะล่มจม อันนี้ตั้งน้ำพุตู้ปลาที่ทิศนี้ได้นะครับ มาดู 120 องศา ทิศนี้เป็นทิศข่วยภูเขาเหมาะสำหรับทำประตูหน้าต่างและช่องลม ถ้ามีประตูหน้าต่างหรือช่องลมหรือเอาพัดลมไปตั้งทิศนี้ก็จะเฮงเร็วนะครับ มาดูทิศน้ำเข้า ทิศน้ำเข้าทิศนี้เอาน้ำพุตู้ปลาตั้งทำให้ความเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้ามาตั้ง 150 องศา ก็จะเป็นภพวิบากกรรม ถ้ามุมนี้เจอมุมแหลมตึกแหลมต้นไม้เสาไฟ จะสูญสิ้นทรัพย์สินเงินทองล้มเหลววิบากกรรมต่างๆนานาเจ็บป่วยครับ การตั้งเบญจภูตินำโชค จะทำให้เราเฮงเร็วถ้ารู้จุดไหนว่าตั้งอะไร ขอบคุณครับ